จิตอาสาที่เป็นพลังขับเคลื่อนเล็กๆในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ช่วยเหลือผู้ป่วยทุกนาทีที่ทำได้ครับ พวกเขาทำไปเพื่ออะไรติดตามได้จากรายงานครับ
ได้ยินแต่ผ่านๆเฉย
เหมือนจะเป็นด่านหน้าครับพี่ช่วยกันออกตรวจตามบ้าน
จิตอาสาก็ทำทุกอย่างเลยคนเจ็บก็ต้องช่วยจิตอาสานี่เป็นแนวหน้าเลย
กล้านะครับอยากไปช่วยเหลือเขาบ้างเหมือนกันครับ
ผมมีงานประจำอยู่ไปไม่ได้
ก็เราถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากไปช่วยอะ
นี่คือจอย ครูศูนย์พัฒนาเด็ก ติงลี่ สินแสดูฮวงจุ้ย บุ๋มปนัดดา ดาราและพิธีกรชื่อดัง แต่อีกหนึ่งหน้าที่ของพวกเขา คือจิตอาสา ที่คอยเป็นพลังขับเคลื่อนเล็กๆในยามที่สังคมเจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า จอย นอกจากสอนเด็กนักเรียนเธอยังทำอาหารแจกให้กับผู้ป่วยในชุมชน
แต่ที่สู้ๆสองมือหน่อย ที่ทำมาทั้งหมดนี้เพราะว่ามันไม่มีคนทำค่ะครูจอยก็เลยลงทำ เพื่อทุกคนแล้วก็เพื่อชุมชน
ติงลี่งดรับงานดูฮวงจุ้ยมาทุ่มเทรับส่งผู้ป่วยกลับมารักษาตัวที่บ้านเกิด
อาการคนไข้ตอนนี้ปลอดภัยนะครับ ก็ช่วยเหลือคนไข้ไปประมาณ ห้า ห้าหกพันรายแล้วนะ
บุ๋มปนัดดาเธอยังเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่คอยช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทุกวินาทีที่ทำได้
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
การที่คุณจะต้องใส่ชุด พี พี อี แบกข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มรวมถึงยาหรือเครื่องผลิตออกซิเจนไปถึงห้องไปถึงบ้าน แฟลตชั้นห้า กลางทุ่งนา เราก็ต้องไป
ครูจอยเหนื่อยนะเพราะว่ามีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ บ้านแทบจะไม่เป็นบ้านแล้ว
สายในแต่ละสายร้องขอความช่วยเหลือจากผมเนี่ย สายแรกที่โทรเข้าคือเวลาตีห้าครับสายสุดท้ายคือเวลาตีสองผมได้นอนวันละประมาณสองถึงสามชั่วโมง
มันเหมือนว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง แล้วฝั่งมันไกลมือไปเรื่อยๆคลื่นมันสูงขึ้นคลื่นการขอความช่วยเหลือก็สูงขึ้น มันทิ้งใครไม่ได้
ทุกชีวิตสำหรับผมอ่ะ ผมผมถือว่าเป็นชีวิตที่สำคัญมากสำหรับผม
มันมีความสุขของการเป็นผู้ให้
และนี่เป็นเสียงเล็กๆในสังคมเท่านั้น ยังมีจิตอาสาอีกมากมายที่คอยช่วยเหลือคนไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ และตัวคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นจิตอาสาได้ เริ่มจากสำรวจตัวเอง ติดต่อหน่วยงานที่ต้องการจิตอาสา และเข้าอบรมเพื่อนำไปใช้ช่วยเหลือสังคม ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้ยังต้องการจิตอาสาอีกมากมาย พวกเราขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เสียสละ พวกคุณก็สามารถช่วยจิตอาสาเหล่านี้ได้ เพียงแค่ดูแลตัวเองให้ดี ปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง เพื่อยับยั้งการแพร่เชื้อ เท่านี้ก็จะลดภาระของจิตอาสาและบุคลากรทางการแพทย์ แล้วเราจะก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน